Pasó muy bien. Allí va. Le da desde ahí. Cosa. Cuidado. Ahí va. Oportunidad de gol. Gol. Despeje en zona peligrosa. Nakata.
ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับใน อี พี นี้ก็อยู่ใน อี พี นะครับรีวิว EpicFree นะครับครับเป็นตัวที่เด็ดอีกหนึ่งตัวเลยนะที่อยู่ในแพ็ค EpicFree นะครับทุกคนก็สามารถไปเลือกได้แล้วนะครับหนึ่งคนนะใครที่ยังเปิดไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเปิดครบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับยังไม่ออกนะก็สามารถไปเลือกได้นะครับทุกคนนะ สำหรับ EpicFree นะครับผมก็เปิดได้ค่อนข้างหลายตัวมากๆนะนี่อย่างเช่นครับอ่าบาติสตูต้านะครับ ไมเคิลโอเว่นก็มานะครับอ่า ดูก่อนนะครับ เป็น ไมเคิลโอเว่นนะครับไหนเอ่ยเออ ผมก็เปิดได้เหมือนกันนะสำหรับโอเว่นนี่ไงครับ โอเว่นนะครับอาจจะมีโอเว่นนะครับแล้วก็ บาติสตูต้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับจะเป็น ชูรี่ครับนี่เลยสำหรับ ไอ ดี นี้ครับ ตึงแล้วนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ครับทุกคนนะ สำหรับใน อี พี นี้ก็จะมารีวิวนะครับสำหรับ nakata นะครับทุกคนเป็นนักเตะญี่ปุ่นนะ Japan นะครับแล้วก็สโมสรโรม่านั่นเองนะครับทุกคนนะก่อนที่จะรับชมครับทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนนะคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเอาเป็นกำลังใจให้นะมา สำหรับ nakata นะครับผมจะให้ดูวิธีการอัพก่อนนะครับที่ผมอัพนะ จะไปสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับทุกคนต้องใส่ booster เม็ดที่สองด้วยนะผมก็อัพแบบนี้เลยนะครับห้า แปด สิบ แปดสิบแบบนี้เลยนะครับสำหรับสำหรับแนวทางการอัพนะ ตอนนี้ของผมนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองอยู่นะครับเพิ่ม booster เม็ดที่สองก็จะได้ หนึ่งร้อยสามนั่นเองนะครับทุกคนนะใส่ Striker Instinct เข้าไปนะครับทุกคน สำหรับ nakata นะครับในร่างนี้ก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอายุยี่สิบสี่นะครับก็ถนัดเท้าขวานะครับผมก็เอาไปเล่นแล้วนะครับทุกคนลงแรงนะตึงๆไปเลยหกนัดด้วยกันแล้วก็ยิงไปอีกสามประตูนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ hole player นะครับสไตล์ยอดฮิตเลยนะครับเล่นได้สามตำแหน่งที่ค่าพลังไม่ลดนะครับไล่ไปตั้งแต่ ซี เอ็ม เอฟ เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็หน้าต่ำ เอส เอส นั่นเองนะครับ Overall Rating นะครับในตอนนี้หนึ่งร้อยสองนะครับถ้าใส่ booster เม็ดที่สองเข้าไปนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามนั่นเองนะครับเกมรุก เจ็ดสิบเก้า ball control dribbling tight possession ครับเก้าสิบ เก้าสิบสาม เก้าสิบหกนะครับ แล้วก็ส่งบอลสั้นครับ เก้าสิบเอ็ด คอร์สบอลยาวนะครับ แปดสิบแปด แล้วก็จบสกอร์นะครับ แปดสิบสอง นะฟรีคิกลูกโค้ง แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง ครับ แล้วก็ที่เด็ดนะครับที่ผมอัพมานะครับใครที่อัพตามผมนะครับ speed เก้าสิบ speed ต้น เก้าสิบ นะครับแล้วก็ยิงแรง Kicking Power นะครับ เก้าสิบ เหมือนกันนะครับถ้าใส่ booster เมที่สองก็จะได้ speed ต้นบวกอีกหนึ่งนะครับ balance การทรงตัวนะครับ แปดสิบแปด Stamina นะครับ แปดสิบเก้า นะครับทุกคน booster เมที่สองก็แนะนำเป็น Striker Instinct นะครับทุกคนนะ skill นะครับผมว่าค่อนข้างมาดีเลยนะครับมี double touch นะครับ long link curler มี first time shot one touch pass มีนะครับอือหือ skill ไซส์ก็มีครับ super sub อืมผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยนะครับทุกคนเออถ้าใครอยากเพิ่มให้ ในการจบสกอร์เข้าไปอีกคมๆนะครับเพิ่มการจบสกอร์เข้าไปอีกนะครับ ผมว่าน่าจะแจ่มนะเออสำหรับ nakata นะครับนี่ก็สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับ ผมก็จะจับลง rank รีวิวให้ดูครับกับสไตล์ long ball counter โค้ชอาร์เตต้านะครับเป็นแผน สี่ สอง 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 แบบนี้นะครับเป็นแผน meta เหมือนเดิมครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปดูในเกมกันเลยครับ นี่นะครับผมก็สุ่ม rank มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เช็คความพร้อมความฟิตของนักเตะของเรากันก่อนเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะสำหรับ nakata นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับในแพ็คเลยโอ้โหทีมฝ่ายตรงข้ามครับโค้ชอินซากิ long ball counter เหมือนกันแผนเดียวกันนะครับ ผมว่าอันตรายเลยนะสำหรับรุดกุลิตนะครับมายืนเป็น ซี เอฟ แบบนี้นะตัวใหญ่พักบอลได้นะครับโอ้โหโคตรอันตรายเลยนะครับจะมีโซเรสนะครับ epic big time เนมาแล้วก็เมสซี่นะครับที่เป็น epic big time นะสำหรับทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับโอ้โหแผนชนแผนแบบนี้ผมว่าตึงแน่นอนครับกับ rank ช่วงนี้ค่อนข้างตึงสุดๆนะครับทุกคนนะสำหรับ nakata นะครับทุกคนก็เป็น epic ฟรีอีกหนึ่งนะที่อยู่ในแพ็คสามารถไปเลือกได้นะครับถ้าเราเปิดครบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนั่นเองนะครับผมว่าก็ถือว่า เป็นนักเตะที่เล่นง่ายมากๆนะผมรู้สึกว่ามี เอ ไอ แล้วก็มีค่าพลังน่าจะมีโกงๆนิดๆนะสำหรับเป็นนักเตะญี่ปุ่นด้วยนะอ่าใครที่คิดเหมือนผมมานะครับก็มาเม้นได้นะผมรู้สึกเหมือนกันนะถ้าเป็นนักเตะญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าจะมีค่าพลังบวกมาพลังแฝงนะครับทุกคนนะ อาจจะมีพลังแฝงนิดๆเข้ามาสำหรับนักเตะญี่ปุ่นแบบนี้นะ ผมว่าผิวใช้ได้เลยนะเออรู้สึกว่าเล่นนัดหนึ่ง สองนัดสามนัดแบบนี้เข้ามือง่ายนะครับ ในความผิวด้วยมี skill double touch แบบนี้นะครับ จบสกอร์นะผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างดีนะหาจังหวะหาโอกาสได้นะดีมากๆนะสำหรับ nakata นะครับทุกคนแต่ว่าใครที่เล่นแล้วนะครับเข้ามือหรือไม่เข้ามือยังไงก็มาเม้นมาแชร์ได้นะเออ ผมก็จับเล่นในตำแหน่งนะครับกองกลางตัวรุกเลยนะครับ เอ เอ็ม เอฟ แบบนี้ครับเป็นกองกลางตัวรุกคู่กับเมสซี่นะ จะจับยืนฝั่งซ้ายนะครับเพื่อว่าจะโยกยิง นะครับให้เข้าเท้าขวานะครับมา มาดูกันครับจังหวะนี้เข้าคอร์มาครับโอ้โหเกือบโดนเลยครับ ได้ทักทายเรานะครับ ดีได้ครับ ออกบอลมาจังหวะนี้ครับ โตนาลีครับ มารินี่ มารินี่วนออกมาโรเมโตคาร์ลอสครับ nakata nakata จะโยกโอ้โหเจอความใหญ่ลูกกุลิตครับ อือหือบอกเลยครับใครที่มีลูกกุลิตครับโหดแน่นอนนะครับ มา เมสซี่จ่ายมาจังหวะนี้ติด คาร์ลอสครับแต่เมสซี่ดักได้ออกมาที่ซัวเรสซัวเรส double touch จะยิงจะยิงยิงเองโอ้โหปัดได้ครับผู้รักษาประตู ยังอยู่ครับ มา ได้ลูก corner ครับโรเมโตคาร์ลอส เปิดเข้ามาจังหวะนี้ครับขึ้นโขกไม่ได้ครับ ซัวเรสเก็บได้ครับจ่ายมาติดมาเราครับมาเก็บได้ที่ตูรามครับสวิกบอลออกมายาวๆโตนาริโขกมาได้ nakata nakata โอ้โหจะโยก double touch ไม่ผ่านเบเกนครับ เมสซี่ลูกุลิต โตนาริครับลูกุลิตครับใหญ่จริงๆนะครับ ยกออกมาจังหวะนี้เนมาเนมาเอาบอลลงจ่ายมา คาร์ลอสครับ ดักได้ก่อนนะครับ เนมาครับให้มา เขาก็มี nakata เหมือนกันนะ โยกโยกไม่ผ่านครับมา ลูมินิเก้ให้มาที่ซัวเรสทำชิ่งกันกับลูมินิเก้ครับ ลูมินิเก้ยังไง โยกตัดในมาโอ้โหเจอแย่งไปได้เลยครับแต่ตัดได้ครับโตนาลีแล้วก็ nakata double touch จังหวะ จะยิงเอียงปั่นเองนะครับแต่ว่ายังโดนบล็อกอยู่ครับมายังลุยกันต่อ ซินวาลูมินิเก้ให้มาที่ nakata double touch ยิงเองครับนี่ครับค่าพลังเก่ง power ทำงานครับทุกคนโอ้โหซัดจังหวะนี้สวยจริงๆนะครับเข้าขวานะครับโอ้โหอย่างสุดจังหวะนี้ครับ นี่ครับโตนาลีให้มาครับ จ่ายปุ๊บลูมินิเก้ให้มาครับแล้วก็ double touch หนีมาก็ซัดแหวกไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามจริงๆครับ หนึ่งศูนย์ จาก nakata ครับนับหนึ่งนาทีที่สามสิบเก้านะครับมา จังหวะนี้ครับทีมฝ่ายตรงข้ามครับโอ้โหจนนับนะครับ นี่ครับเกือบหมดห้าวินะครับโอ้โห เริ่มเล่นมายังไงเราดักได้ไหมโอ้โหเสียฟรีคิกเลยครับ
Ahora hay que cuidar el arco propio.
ลุยส์ซัวเรสเล่นเองจังหวะนี้ฟรีคิก เปิดยาวๆขึ้นมาครับเราโขกไปได้โตนาริ ให้มาที่ซัวเรส ซัวเรสมีความเร็วอยู่นะครับ จ่ายมาโตนาริ วนก่อนแล้วก็ให้ nakata ไม่ได้ครับเบเกนดักอยู่ ซัวเรสหลุยส์ซัวเรสยิงเองจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูของเราครับดีด้า บินปัดออกไปได้ครับ เกือบหายเหมือนกันนะครับเจอลูกซัดไกลแบบนี้ เนมาให้มาจังหวะนี้ก็ออฟไซด์ล้ำหน้าสิครับ ทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับครึ่งแรกครับ เปิดออกมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับเราก็ออกนำไปก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบนี้ครับการครองบอลของเรา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสจบ ห้า ครั้งได้มา หนึ่ง ประตูนะครับจาก nakata เลยนะครับก็มาลุยกันต่อครึ่งหลังนะครับกับการรีวิว EpicFree อีกหนึ่ง อี พี นะครับว่าเป็น nakata เน่งนะครับกับตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับกองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับทุกคนมาดูกันของฟรีแบบนี้ผมว่าใช้ได้จริงแล้วก็ใช้ได้ ยาวๆเหมือนกันนะครับ มี skill super sub ด้วยนะเออเอามาเล่น super sub ลงมาครึ่งหลังแบบนี้แจ่มเลยนะครับ ใครที่มีตัวหลักอยู่แล้วครับเอามาครึ่งหลังนะครับโอ้โหเปลี่ยนเกมได้แน่นอนนะ nakata ครับยกออกมาจังหวะนี้ไม่ผ่านครับ เนมา ฝังรายการดักได้ลูมินิเก้ยกยกออกมาให้กับโซเรส โซเรสเอาบอลลงได้ครับคืนมา โรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ลูมินิเก้ nakata จับพลิกยิงโอ้โห สองศูนย์ นะครับลุ้นแฮตทริกเฉยเลยนะฮะ นี่ครับลูมินิเก้ให้คืนมาแล้วก็ nakata จับพลิกยิงเลยครับจังหวะแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ สองศูนย์ ครับทุกคนโอ้โหลุ้นแฮตทริกครับสำหรับ nakata นะครับ โอ้โหกองหน้าไม่มีโอกาสจบนะครับกองกลางตัวรุกครับก็ซัดเองเลยนะครับ นาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับ สองศูนย์ ไปแล้ว โซเรส เนมา เนมาจ่ายมาจังหวะนี้โรเมโตคาร์ลอสคอสตันนิ่งมาขึ้นโคกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหโดนตีไข่แตกเร็วเหมือนกันนะครับ นาทีที่หกสิบครับเอาแล้วทีนี้ อือหือ เราก็ต้องเล่นเกมรักเกมรับนะครับยันให้อยู่ด้วยนะเออ คาร์ลอสยกมา ไม่ถึงโซเรสครับ ตัดได้ครับเมสซี่ ลูมินิเก้ติด ฝังลายกาดเบเกนครับ เมซี่อย่างดีครับมารินี่ดักแต่ว่าจ่ายไม่ดีลูกุลิตแทงมาให้กับเมซี่เมซี่กระชากกระชากเข้ามาแบบนี้เจอเบียดครับ ยังสกัดออกมาได้ครับ เบเกน จ่ายมา nakata ลุสกุลลิต มารินี่ครับยังดักอยู่ nakata โตนาลีครับโซเรสให้กับ nakata nakata ยกออกมาให้กับลูมินิเก้ได้ไหมจ่ายมาจังหวะนี้โอ้โหไม่ถึงซัวเรสครับ ยังไม่ได้ประตูที่สามครับอ่ะ โตนาลียกออกมาลูมินิกี้โอ้โหพักแล้วครับแต่ว่าเจอแฝงรายกาแต่ยังบุกต่อเนื่องครับแล้วก็ดับบันทัดซัดจังหวะนี้ครับ ผู้รักษาประตูยังบินปัดออกไปได้ครับ เกือบหายเหมือนกันนะครับโอ้โห nakata ครับเกือบแฮตทริกครับ คอร์เนอร์เตะมงครับมาขอเล่นสั้นๆบ้างครับโรเมโตคาร์ลอสให้มาที่ nakata nakata โยกโยกดึงกลับมาได้ก็ขอจังหวะหนีขึ้นโคกผู้รักษาประตูครับ ได้บินปัดอยู่ครับโอ้โหเกือบหายครับยังไม่ได้ครับประตูที่สาม ฝั่งอะไรกันตุรามครับ ดีด้ายกยาวออกมา
Está dejando a sus delanteros bien arriba cuando no
เอโต้ครับลงมาใหม่ เนมา
En cuanto el
ร็อกบาครับ
la pelota, van a salir disparados
เนมาครับ
al campo contrario.
เนมายังมีความผิวจ่ายติดซินวาครับ
Excelente.
nakata จังหวะเดียวครับเอโต้พลิกพลิกแล้วก็ให้มาที่ลูมินิเก้โอ้โหจะตวัดจังหวะเดียวครับ nakata มาไม่ถึง เนมาเอโต้ดักได้คืนมา โตนาลี nakata จังหวะเดียวทำชิงครับลูมินิเก้ยกออกมา nakata ได้ไหมอือหือ เดี๋ยวสกัดออกมาได้ก่อนครับ ทดเวลาสามนาทีนะครับทุกคนโอ้โหเขาได้บุกซะด้วยได้บุกซะด้วยเก็บบอลได้อีกครับเฟรนโดตอเรส ให้มาที่เนมา เนมาครับสตันนิ่งจังหวะนี้โอ้โห ซัดไกลครับยังดีที่ไม่ตรงกรอบครับ หมดไหมครับจาน เปิดออกมาก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหสำหรับรีวิวนะครับ nakata นะครับเป็น epic ฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทุกคนสามารถเลือกได้นะครับทุกคนใครที่ขาดกองกลางตัวรุกนะครับผมแนะนำเลยนะสำหรับ nakata นะครับแจ่มแน่นอนครับมีความผิวมีอะไรครบเครื่องดีจริงๆนะครับทุกคนสำหรับ nakata นะก็เล่นเข้ามือสุดๆนะครับในเกมนี้ก็ซัดไปเองนะครับทุกคนสองประตูนะครับเรตติ้งก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เอ็ม วี พี ไปเลยนะครับทุกคนนะก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้างแจ่มสุดๆนะใครที่ลองเล่นแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ